ลองหลับตาแล้วนึกภาพ กลางป่าลึกเงียบงันของภาคอีสานเมื่อกว่าร้อยปีก่อน มีพระธุดงค์ผู้หนึ่ง ผู้ที่คนทั้งแผ่นดินจะรู้จักในชื่อ พระอาจารย์มั่น ภูริทัตตเถระ ท่านเดินทางไปตามดงตามเขาไม่ยึดติดที่อยู่ พักตรงไหนก็เป็นวัดตรงนั้น กลางวันภาวนา กลางคืนอบรมพระเณร และบางคืนก็มีสิ่งลี้ลับที่ไม่ใช่มนุษย์มาฟังธรรมท่านเงียบๆในความมืด แต่สิ่งที่ลึกซึ้งกว่าป่าและสิ่งเร้นลับ คือหัวใจแห่งการสั่งสอนของท่าน เพราะท่านรู้ดีว่าจิตของผู้ภาวนาเหมือนเด็กหัดเดิน เดี๋ยวล้ม เดี๋ยวลุก เดี๋ยวเห็นสิ่งประหลาด เดี๋ยวหลงนิมิต ถ้าไม่มีครูชี้ มีหวังหลงผิดได้ง่ายดาย
พระอาจารย์มั่นจึงสอนเหมือนจับมือศิษย์เดินทีละก้าว บางรูปเห็นเทวดา บางรูปเห็นผี บางรูปขึ้นไปเที่ยวสวรรค์ บางรูปลงไปเห็นนรก บางรูปสงบจนร้องไห้ บางรูปไม่รู้อะไรเลย เหมือนทัพพีแช่แกง อย่างที่หลวงตามหาบัวเล่า แต่ไม่ว่ารูปไหน ท่านก็สอนด้วยเมตตา ให้รู้ ให้วาง ไม่ยึด เพราะจุดหมายของการภาวนาไม่ใช่เห็นสิ่งแปลก แต่คือใจที่สงบ สว่าง และเป็นอิสระ เวลาออกบิณฑบาต ท่านเห็นแค่ไก่ หมา วัว ควาย ก็กลายเป็นธรรมลึกซึ้งที่เตือนเรื่องกรรมให้ศิษย์ได้คิดทั้งวัน จนผู้ที่เดินตามหลังเพียงไม่กี่ก้าว กลับได้ปัญญาชั่วชีวิต และนี่คือช่วงหนึ่งของประวัติท่านที่ทั้งลุ่มลึก อัศจรรย์ และจับหัวใจผู้ฟังอย่างที่สุด เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องเล่าธรรมดา แต่คือเส้นทางฝึกใจของพระผู้ยิ่งใหญ่แห่งยุค หากท่านอยากรู้ว่า ท่านสอนพระเณรให้แก้นิมิตอย่างไร เหตุใดบางคนเห็นนรก บางคนเห็นสวรรค์ และเหตุใดการภาวนาจึงต้องอาศัยครูผู้รู้จริง คอยชี้ทาง ขอเชิญติดตามเรื่องราวทั้งหมดต่อจากนี้ เรื่องจริงจากพระอาจารย์ผู้เป็นรากฐานสายกรรมฐานของไทยทั้งประเทศ พระอาจารย์มั่นภูริทัตตเถระ การอบรมสั่งสอนประชาชนและพระเณร ถ้ามีคนมาเกี่ยวข้องมาก ท่านก็แบ่งเป็นเวลาไม่ให้ตรงกัน คือบ่ายราวสี่ห้าโมงเย็นอบรมคณะญาติโยม แต่สองทุ่มขึ้นไป อบรมพระเณร พอเลิกจากประชุมต่างองค์ต่างไปที่พักของตนตนและประกอบความเพียร เวลาพักอยู่ตามจังหวัดต่างๆทางภาคอีสาน ท่านปฏิบัติต่อประชาชนพระเณรอย่างหนึ่งในเที่ยวแรกกับเที่ยวที่สอง เวลาท่านไปพักอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่และกลับไปอุดร เที่ยวที่สามคือเที่ยวสุดท้าย ท่านปฏิบัติกับประชาชนพระเณรอีกอย่าง ซึ่งผิดกับแต่ก่อนอยู่มาก แต่ทั้งสองตอนหลังนี้จะรอไว้เขียนข้างหน้า เพื่อให้เรื่องติดต่อกันไม่ขาดความ ท่านสนใจสั่งสอนพระเณรมากเป็นพิเศษ ถ้าปรากฏว่ารายใดภาวนาจิตเป็นไปแล้วรู้เห็นสิ่งต่างๆเกี่ยวกับภายนอกหรือภายใน ท่านจะพยายามสนใจและเรียกมาสอบอารมณ์เป็นพิเศษ เพราะตามธรรมดาของผู้ปฏิบัติภาวนาทั่วๆไป ย่อมมีจริตนิสัยแปลกต่างกัน
การปฏิบัติและความรู้ที่เกิดขึ้นจากการภาวนาก็มีความแปลกต่างกันเป็นไวราย แต่ผลคือความสงบสุขเย็นใจนั้นเหมือนกัน ที่แปลกต่างกันก็คือ อุบายวิธีและความรู้ความเห็นที่ปรากฏขึ้นในขณะภาวนา บางรายก็รู้เกี่ยวกับสิ่งภายในด้วย เกี่ยวกับสิ่งภายนอกด้วย เช่นเห็นภูตผีเข้ามาเกี่ยวข้องบ้าง เห็นเทวบุตรเทวดาเป็นต้นเข้ามาเกี่ยวข้องบ้าง เห็นคนหรือสัตว์มาตายอยู่ต่อหน้าบ้าง เห็นเขาหามผีมาทิ้งไว้ต่อหน้าบ้าง เห็นร่างของตัวออกไปนอนตายอยู่ต่อหน้าบ้างเป็นต้น ซึ่งเป็นสิ่งที่สุดวิสัยของผู้เพิ่งรู้เพิ่งเห็นในขณะเริ่มต้นภาวนาและจิตเริ่มสงบ ซึ่งล้วนเป็นสิ่งที่สุดวิสัยที่จะปฏิบัติให้ถูกต้องแม่นยำได้ทุกๆกรณีไป ทั้งไม่แน่ใจว่าที่ปรากฏขึ้นมาแต่ละอย่างนั้น จะมีความผิดถูกแฝงอยู่ประการใดบ้าง บางรายที่เป็นนิสัยไม่ชอบใคร่ครวญก็อาจเห็นผิดไปตาม และยึดถือเอาว่าเป็นความจริง ก็ยิ่งเป็นทางล่อแหลมต่อความเสียหายในอนาคตมากขึ้น
แต่นิสัยที่จิตออกรู้สิ่งต่างๆดังกล่าวมาขณะที่จิตสงบลง มีจำนวนน้อยมาก ร้อยละห้าคนก็ทั้งยาก แต่ก็ต้องมีรายหนึ่งจนได้ที่จะปรากฏเช่นนั้นขึ้นมา จึงเป็นความจำเป็นที่จะต้องได้รับการแนะนำจากท่านผู้มีความรู้เชี่ยวชาญในทางนี้มาก่อน เวลาพระธุดงค์ท่านเล่าผลของการภาวนาที่ปรากฏในลักษณะต่างๆกันถวายครูอาจารย์ และเวลาอาจารย์ชี้แจงวิธีปฏิบัติต่อสิ่งที่รู้ที่เห็นให้ผู้มาศึกษาไต่ถามฟัง รู้สึกว่าซาบซึ้งจับใจ เพลิดเพลินในการฟังไม่อยากให้จบลงอย่างง่ายๆ เวลาท่านอธิบาย ท่านแยกประเภทแห่งนิมิตออกเป็นตอนๆ และอธิบายวิธีปฏิบัติต่อนิมิตนั้นๆ อย่างละเอียดละออมาก จนผู้ฟังหายสงสัย และร่าเริงในธรรมที่ท่านแสดงให้ฟัง พร้อมทั้งความมีแก่ใจที่จะบำเพ็ญตนให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป แม้รายที่ไม่ปรากฏเห็นนิมิตเกี่ยวกับสิ่งภายนอก แต่ก็น่าฟังไปอีกทางหนึ่ง
เวลาท่านเล่าความสงบสุขของใจที่รวมลงสู่ความสงบตลอดอุบายวิธีที่ท่านทำถวายอาจารย์ ผู้ที่ยังไม่สามารถถึงขั้นที่ได้ยินได้ฟังในขณะนั้น ก็เกิดศรัทธาความเชื่อมั่นขึ้นมา ที่จะพยายามทำให้ได้อย่างนั้นบ้าง หรือยิ่งกว่านั้นบ้าง ทั้งผู้ที่มีจิตเป็นไป และผู้ที่กำลังตะเกียกตะกาย ต่างก็ได้รับความปลาบปลื้มปีติในขณะฟัง บางรายเวลาจิตสงบลง ปรากฏว่าได้ไปเที่ยวบนสวรรค์ชมวิมานชั้นต่างๆ จนจวนสว่าง ใจถึงกลับสู่ร่างแล้วรู้สึกตัวขึ้นมาก็มี บางรายลงไปเที่ยวปลงธรรมสังเวชกับพวกเสวยกรรมต่างๆกันในนรกก็มี บางรายทั้งขึ้นไปเที่ยวบนสวรรค์ ทั้งลงไปเที่ยวในนรก ดูสภาพทั้งสองแห่งซึ่งมีความแตกต่างกันมาก คือพวกหนึ่งรื่นเริงบันเทิง แต่อีกพวกหนึ่งคร่ำครวญด้วยความทุกข์ทรมาน ซึ่งไม่มีกำหนดว่าจะพ้นโทษไปได้เมื่อไหร่ก็มี บางรายก็ต้อนรับแขกคือพวกผีและเทวดาที่มาจากที่ต่างๆ คือชั้นบนบ้าง รุกขเทพบ้าง
ขณะที่จิตสงบลง บางรายก็เสวยความสงบสุขที่เกิดจากสมาธิประเภทต่างๆกัน ตามกำลังของตัวบ้าง บางรายก็พิจารณาทางปัญญาแยกธาตุแยกขันธ์ออกเป็นแผนก และแยกให้สลายจากกันจนเป็นคนละชิ้นและส่วน และทำให้สลายลงสู่คติเดิมของตนบ้าง บางรายก็กำลังเรื่องฝึกหัด และกำลังล้มลุกคลุกคลานเหมือนเด็กกำลังฝึกหัดนั่งบ้าง เดินบ้าง ต่างๆกัน บางรายภาวนาบังคับจิตให้ลงอย่างใจหวัง ไม่ได้เกิดความน้อยเนื้อต่ำใจร้องไห้บ้าง บางรายได้ยินทั้งสนทนาธรรมประเภทต่างๆ ตามภูมิที่ตนรู้เห็นกับอาจารย์ คือความปิติและอัศจรรย์ในธรรมนั้นๆ แล้วร้องไห้บ้าง บางรายก็ไปเป็นทัพพีนอนแช่อยู่กับแกงไม่รู้รสของแกงว่าเป็นอย่างไร และทำตัวขวางหม้อต้มหม้อแกงอยู่ ซึ่งเป็นธรรมดาของหลายอย่างอยู่ด้วยกัน ย่อมมีทั้งดีทั้งชั่วปะปนกันไปแต่ไหนแต่ไรมา ผู้มีสติปัญญาก็เลือกเก็บเอาเฉพาะที่เห็นว่าดี และเป็นประโยชน์ก็เป็นสาระแก่ผู้รอบคอบนั้น รายเช่นนี้แม้ผู้เขียนเองก็ไม่รับรองตัว คงต้องมีส่วนอยู่ด้วยจนได้ ท่านผู้อ่านกรุณาผ่านไป อย่าได้สนใจ เพราะเรื่องเช่นนี้ แม้ในบ้านและในตัวเราเองก็อาจมีในบางครั้งบางคราว และอาจมีอยู่ทั่วไป
ท่านมาอยู่อบรมสั่งสอนภาคอีสานเที่ยวที่สองนี้ปรากฏว่าหลายปี แต่การจำพรรษาไม่ค่อยซ้ำที่เก่าในปีหลัง พอออกพรรษาแล้วก็ออกเที่ยวธุดงค์ตามป่าตามเขาไปแบบสุคโต เหมือนนกที่มีเฉพาะปีกกับหางบินไปเที่ยวหากินในที่ต่างๆตามความสบาย บินไปจับต้นไม้และหากินในต้นไม้ใด บึงหรือหนองใด พออิ่มแล้วก็บินไปอย่างสบายหายห่วง ไม่คิดว่าไม้ต้นนั้นผลไม้นั้น เปลือกตมนั้น บึงนั้น หนองนั้น เป็นของมัน ผู้ปฏิบัติธรรมได้แบบนกก็เป็นสุขไปทางหนึ่ง ซึ่งยากจะทำได้ เพราะมนุษย์เราเป็นสัตว์หมู่สัตว์พวก ชอบอยู่กันเป็นหมู่เป็นพวก และชอบติดถิ่นฐานบ้านเรือน ผู้จะออกไปโดดเดี่ยวดังท่านพระอาจารย์มั่นปฏิบัติมาในบ้านต้น และจวบบ้านปลาย คือเวลาท่านอยู่เชียงใหม่ จึงรู้สึกฝืนใจไม่น้อยเลย ขออภัย ถ้าเทียบก็ราวกับจูงสัตว์บกใส่น้ำใส่ฝนฉะนั้น แต่ถ้าใจคุ้นกับธรรมแล้ว กลับตรงข้าม คือชอบไปคนเดียว อยู่คนเดียว อิริยาบถทั้งสี่เป็นเรื่องของคนคนเดียว ใจดวงเดียวไม่มีอารมณ์เครื่องก่อกวนยุ่งเหยิง นอกจากธรรมเป็นอารมณ์อันพาให้แสนสบายเท่านั้น
ฉะนั้นท่านผู้มีใจเป็นเอการมณ์ คือมีธรรมเป็นอารมณ์เพียงอย่างเดียว จึงเป็นใจที่แสนสบายและสว่างไสว ไม่มีอะไรมาปกปิดกำบังให้อับเฉาเมามัว เป็นผู้อยู่ตัวเปล่า ใจเปล่าจากอารมณ์ ชมสันติสุขด้วยธรรมชาติที่มีอยู่กับตัวอย่างสมบูรณ์ ไม่เกรงกลัวว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงและสิ้นไปหมดไป เพราะเป็นอากาลิกธรรม คือธรรมที่ปราศจากกาลสถานที่ มีอยู่กับใจที่ปราศจากสมมุติเครื่องหลอกลวง พระอาจารย์มั่น ท่านดำเนินแบบสุคโต ไปเป็นสุข อยู่เป็นสุข นั่งเป็นสุข ยืนเป็นสุข เดินเป็นสุข นอนเป็นสุข นำหมู่คณะโดยสุคโต แต่บรรดาลูกศิษย์ที่พยายามตามให้เป็นไปตามความประสงค์ท่าน รู้สึกว่ามีน้อยในทันถ้ำสูง แต่ก็ยังนับว่าเป็นประโยชน์แก่ประชาชนอยู่มาก
เวลาท่านพาออกบิณฑบาตเฉพาะองค์ท่านเอง จะมีเรื่องสัตว์ชนิดต่างๆมาเป็นอารมณ์คู่เคียงกับธรรมภายในใจ ให้แสดงออกทางวาจาพอผู้เดินตามหลังถัดท่านได้ยินชัดถ้อยชัดคำ อันเป็นเชิงสอนเราให้รู้วิบากกรรมว่า แม้สัตว์เดรัจฉานก็ยังมีและเสวยกรรมไปตามวิบากของมัน โดยนำเรื่องของสัตว์นั้นๆที่เดินผ่านไปพบเห็นเขาเที่ยวหากินอยู่ตามรายทางมาแสดง เพื่อมิให้ประมาท เขาเป็นสัตว์ที่เกิดในกำเนิดที่ต่ำทราม ความจริง เขาเพียงเสวยกรรมตามวาระที่เวียนมาถึงเท่านั้น เช่นเดียวกับมนุษย์เราเกิดเสวยชาติเป็นคน ซึ่งมีความสุขบ้าง ทุกข์บ้าง ตามวาระของกรรมที่อำนวยในเวลาต่างๆกัน ฉะนั้นที่ท่านพร่ำเรื่องของสัตว์ชนิดต่างๆ มีไก่ สุนัข วัว ควายเป็นต้น เพราะความสงสารที่เขาต้องมาเป็นอย่างนั้นหนึ่ง เพราะความตระหนักในกรรมของสัตว์ว่ามีต่างๆกันหนึ่ง เพราะท่านและพวกเราที่กำลังเป็นมนุษย์ ก็มีกรรมชนิดหนึ่งที่พาให้มาเป็นเช่นนี้ ซึ่งล้วนเคยผ่านกำเนิดต่างๆมาจนนับไม่ถ้วนหนึ่ง
เพราะความวิตกรำพึงกับสิ่งที่พาให้เป็นภพเป็นชาติประจำมวลสัตว์ว่า เป็นสิ่งลึกลับมาก ยากที่จะรู้เห็นได้ แม้มีอยู่กับตัวทั่วกัน ถ้าไม่ฉลาดแก้ หรือถอดถอนออกได้ ก็ต้องเป็นภัยอยู่ร่ำไป ไม่มีจุดหมายปลายทางว่าจะหลุดพ้นไปได้ในกาลและสถานที่ใดๆหนึ่ง
แทบทุกครั้งที่ออกบิณฑบาต ท่านจะนำเรื่องสัตว์หรือเรื่องคนมาพร่ำไปตามสายทางในลักษณะที่กล่าวมา ผู้สนใจพิจารณาตามก็เกิดสติปัญญาได้อุบายต่างๆจากท่าน ผู้ไม่สนใจพิจารณาตามก็ไม่เกิดประโยชน์ และยังอาจคิดไปว่า ท่านพูดอะไรกับสัตว์กับมนุษย์ ซึ่งเขาเหล่านั้นไม่มีทางทราบได้ เพราะท่านมิได้พูดอยู่เฉพาะหน้าเขา ดังนี้ก็อาจมีได้
สรุปและข้อคิดจากเรื่องนี้จะเห็นได้ว่า ท่านพระอาจารย์มั่นให้ความสำคัญกับการอบรมทั้งพระเณรและญาติโยม แบ่งเวลาให้เหมาะสมตามกลุ่ม สนใจผู้ปฏิบัติธรรมที่สามารถเห็นสิ่งต่างๆ ทั้งภายในและภายนอก และให้คำแนะนำเฉพาะเพื่อไม่ให้เกิดความเข้าใจผิด การภาวนามีผลแตกต่างตามนิสัยและกำลังจิตของแต่ละคน แต่ผลลัพธ์สูงสุดคือ ความสงบสุขเย็นใจ มีทั้งประสบการณ์สวรรค์ นรก การเห็นภูตผี เทวดา และวิบากกรรมของสัตว์ เพื่อให้เข้าใจความจริงของชีวิตและกรรม พระอาจารย์มั่นดำเนินชีวิตแบบสุคโต ไปเป็นสุข อยู่เป็นสุข นั่งยืนเดินนอนอย่างสุขสงบ ใช้ธรรมชาติและสัตว์รอบตัวเป็นสื่อสอนเรื่องกรรมและความเข้าใจชีวิต
หลักธรรมที่สอนใจเราได้ การฝึกจิตให้สงบเป็นสิ่งสำคัญ ไม่ว่าผลภายนอกจะแตกต่างอย่างไร ผลลัพธ์สูงสุดคือความสงบใจ การมีสติรู้เท่าทัน สังเกตชีวิตรอบตัว เข้าใจกรรม ไม่ประมาททั้งตนเองและผู้อื่น ความพอใจในสิ่งง่ายๆ และอยู่คนเดียวได้ ฝึกใจให้ไม่ยึดติดกับสิ่งภายนอก เรียนรู้จากธรรมชาติและสัตว์รอบตัว ทุกชีวิตมีกรรมของตนเอง ทำให้เกิดความเมตตาและเข้าใจชีวิต ปฏิบัติธรรมแบบสุคโต ทำกิจวัตรทุกอย่างด้วยความสงบสุขในใจ
หลักธรรมที่สามารถน้อมนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ดังนี้ เริ่มต้นฝึกสติและสมาธิวันละเล็กน้อยเพื่อใจสงบ สังเกตอารมณ์ตนเองและสิ่งรอบข้างโดยไม่ยึดติด ฝึกใจให้อยู่กับตัวเองได้โดยไม่ต้องพึ่งวัตถุหรือคนรอบตัว เข้าใจกรรมและผลของการกระทำต่อทั้งตนเองและผู้อื่น หาความสุขในความเรียบง่ายและเคารพธรรมชาติ
เมื่อใจวางหมด ใจก็เต็มหมด เมื่อใจไม่แบกอะไร ใจก็สว่างเอง